สนับสนุนโดย
บริษัท บางจากคอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาม่ารสต้มยำกุ้ง อย่าเพิ่งท้อ วันที่รอจะมาถึง
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจโทวรพลคัดพันธ์รองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเป็นคดีผัวเมีย
เจ๊คนนี้เก็บตังค์ได้ครบจะเอาไปไถ่ทองก็เรียกคุณสามีมาครับ
ฉันเก็บเงินได้ครบแล้ว เอาเงินไปไถ่ทองมาที
ได้ได้งั้นไปเลยนะ
เออ
จะดีเหรอ
ฮัลโหล
ไอออสเอ็งอยู่ไหนอะ
มีอะไร
มาสังสรรค์กัน
เฮ้ยจะไปธุระ
เฮ้ยแป๊บเดียวเดี๋ยวข้าไปรอที่คาเฟ่เฮ้ยสาวๆเพียบเลยนะรีบมานะรีบมานะ
เฮ้ยแป๊บเดียวนะ
เออแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เออแป๊บเดียวแป๊บเดียวได้ได้ได้แป๊บเดียว
แป๊บเป็ดอะไรอะถึงกับมืดเฮ้ยแล้วทองเมียล่ะ
เฮ้ย เงินใครวะ
เงินเมียแกให้เอาไปไถ่ทองไงไอ้เมาแล้วมั่ว
เงินใครไม่รู้แต่อยู่ในกระเป๋าเรามันก็เป็นของเรา
เอาดูมัน
ใช่
น้องน้องครับน้อง เอาเงินไปก่อนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เงินไถ่ทองของเมียเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
มานี่มานี่มานี่นี่มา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 น่ารักมากเอาไปก่อนเลย
เอาอีก ยัง ยังไม่รู้ตัว โอ้โหนั่งล้อมเลยเรียกนักร้องมาแจกทิปด้วยโอ้โหงานนี้แจกจนเกลี้ยงอะครับ
ตายแล้วเก่าจังเลยอะเอาตังค์ไปซื้อใหม่ไป
นะหนูป่ามาก
อุ้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮัลโหล
ไอออส แกไปไถ่ทองถึงไหนเนี่ยป่านนี้ยังไม่กลับมาอีก
นั่นไงความตะไลมาเยือนแกแล้ว
โอ้น้องน้องน้องพี่ต้องไปแล้วนะ
พี่พี่จะไปไหน
อ๋อไปโรงพักไปแจ้งความอ่ะ
ฮะแจ้งความเรื่องอะไร
อ๋อแจ้งความเรื่องพี่โดนปล้นอ่ะแจ้งความเรื่องพี่โดนปล้นอ่ะไปแล้วนะ
หาเอางี้เลยเหรอ
ตายแล้วพี่ก็โดนปล้น โธ่พี่ก็ใจดีขนาดนี้ยังจะโดนปล้นอีกอ่ะ
เออพอได้พอได้พอได้นี่ขนาดพวกนี้ยังเชื่อเลยเมียเชื่ออยู่แล้วถึงกับไปโรงพักเนี่ย
ฉันโชคร้ายอ่ะ โดนพวกมันลากไปลุมสกรรมเนี่ยยังมึนหัวอยู่เลยอ่ะ มันเอาเงินไปหมดเลยอ่ะ
ช่างมันเถอะเธอกลับมาปลอดภัยก็ดีแล้วเงินทองนำของนอกกายไม่ตายก็หาใหม่ได้นะ
นั่นไงเรียบร้อยเลยเมียเชื่อเลย
พี่เขาอุตส่าห์ใจดีให้ติปเรามาตั้งเยอะเดี๋ยวเราไปให้กำลังใจพี่เขาหน่อย
โอ้โห ตะไลแล้วมากันทั้งแก๊งเลยมางี้เมียก็รู้หมดเด้
พี่พี่ขา
หา มาทำไม
ก็พี่อุตส่าห์ให้ทิปพวกหนูตั้งเยอะ หนูก็ต้องมาให้กำลังใจพี่สิคะเนี่ย
นั่นจ้าจ้าเลย
วันนี้ได้เยอะสุดตั้งเกือบหมื่นให้กำลังใจพี่เขาเร็ว
เยอะสุด
น้องได้ไปเท่าไหร่นะ
ก็เกือบหมื่นค่ะ
อืมน้องได้เท่าไหร่
ก็ประมาณห้าพันค่ะ
ชัดเลย
แล้วน้องล่ะ
ก็ราวๆห้าพันนะคะ
โอ้โห
รวมๆแล้วก็เกือบสองหมื่นแล้วบอกว่าถูกโจรปล้นยังยืนยันว่าโจรปล้นอยู่ไหม
ไข่ขาย
คล้ายๆ เฮ้ยเจ๊เจ๊เจ๊ใจเย็นเย็นแผนเขาดีออกถ้าไม่มีพวกให้กำลังใจแก๊งเนี้ยเรียบร้อยไปแล้วโธ่
เมียเนี่ยให้เงินผัวมาก้อนหนึ่งสองหมื่นกว่าบาทไปถ่ายทองหนึ่งบาทผัวเนี่ยก็ไปพบเพื่อนชวนไปกิน ก็ปรากฏว่าพากันเข้าคาเฟ่ลืมเรื่องไปถ่ายทองเลยติ๊กนักร้องหมดตัวเนี่ยจะวางแผนหลอกภรรยาว่าถูกปล้นก็ระหว่างที่กำลังแจ้งความภรรยากำลังจะเชื่ออยู่นะก็ปรากฏว่าด้วยความเป็นห่วงพวกนักร้องพวกอะไรที่ได้ติ๊บมาแห่กันไปทั้งคาเฟ่เลยไปดูที่โรงพักก็ความแตกเมียรู้แค่นั้นก็เลยเป็นเรื่อง
ขอขอบคุณร้อยตำรวจโทวรพลคัดพันธ์รองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าของเรื่องความแตกเพราะนักร้อง